วันนี้พี่โป้งตั้งใจทำ
มีสิ่งหนึ่งอ่ะ
อะไร
ที่เป็นสิ่งที่เราว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะมากๆมากมากมากถึงมากที่สุดคือ
การบ้าน
อืม
คำว่าสันโดษ
อืม
เห็นไหมพอเราพูดถึงคำว่าสันโดษรู้สึกไงแอมรู้สึกไงคำว่าสันโดษ
รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายหว่าเว
อ่าก็เลย วาเว
วาเว
มามาติดที่นี่วันนี้พวกผมคุยกันเรื่องนี้แหละ
มันไม่ใช่หว่าเวเหรอ
เออ
วาเว
หว่าเวอ๋อโอเค
เออ
ผมบอกแล้วต้องติด
โอเคโอเค
สันโดษอ่ะเต่าพอนึกถึงคำว่าสันโดษเต่านึกถึงอะไร
เคยได้ยินไหมเต่าคำว่าสันโดษอ่ะ
รู้สึก
รู้สึกถึงความเหงาครับ
ความเหงา
ความเหงาโอ้โห
อืม
พี่โป้งว่างพี่โป้งว่างรู้สึกถึงไหม
ไม่สันโดษพี่ไม่พี่เรียนตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วไง
นี่เขาเป็นพระมาก่อนไง
อ่า
ค่ะ
จะรู้แล้ว
รู้ไงคือคนอ่ะชอบเข้าใจว่าสันโดษคือไม่ทำอะไรเลยฉันไม่เอาอะไรเลยฉันขี้เกียจฉันรู้สึกพอจะต้องแบบจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
นึกออกปะ
slow life ป่ะเหมือนกันไหมคล้ายๆกันป่ะ
เออคือคนชอบคิดว่าอย่างนั้นไง
เออ
สันโดษคือแบบพอแล้วไม่เอาละเลิกละอย่างเงี้ยทำมาหากินอยู่อ่ะไม่เอาละไม่ขยันละ คือชอบตีความอย่างนั้นน่ะแล้วตีความอย่างนั้นไม่เรียกว่าสันโดษเขาเรียกว่าขี้เกียจ
อืม
อืม
เห็นปะคนละเรื่องกัน
อืม
นั้นสันโดษคืออะไรครับพี่โป้ง
สันโดษก็คือความที่เราพอมี คือพอใจกับสิ่งที่เรายินดีหรือพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือสันโดษคือมันดีหรือไม่ดีสันโดษในความหมายของสันโดษ
ก็คือความสันโดษ สันโดษก็ต้องดีสิครับ
ดีใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
เอาใหม่
โอเค
คือคนชอบตีความว่าสันโดษคือสิ่งที่ไม่ดีเพราะรู้สึกว่าต้องขี้เกียจต้องอยู่เฉยๆไม่เอาไ
ค่ะ
อ่า
ม่อยากรวยไม่อยากก้าวหน้า
คืออยากปลีกวิเวก
เนี่ยหรอไหม
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วสันโดษคือแปลว่าเรารู้ตัวเราเองอยู่ว่าความพอดีของเราคืออะไร
อ่า
ค่ะ
เรารู้ตัวว่าศักยภาพของเราคืออะไรแอมรู้ตัวว่าแอมสามารถทำอะไรยังไงได้บ้าง
อืม ครับ
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ เรารู้ว่าความพอของเราตรงไหนจุดตรงไหนที่เราทำแล้วเราโอเคเรามีความสุข โอเคไหม
ค่ะ
นี่เรียกว่าสันโดษ
อืม
อืม
อ่ะต่อสันโดษมีอะไรไงบ้าง
ก็สันโดษเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดเป็นแบบวิชาการก็จะมีทั้งหมด3ข้อด้วยกัน
อืม
นะครับหนึ่งยถา ลาภสันโดษ ลาภรู้จักคำว่าลาภไหมครับลาภยศสรรเสริญ
ค่ะ
ลาภไอ้ตัวนี้แปลว่า พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้
อืม
เขาเรียกว่ายถาลาภสันโดษข้อที่สองคือยถาพละสันโดษ พละรู้จักพละศึกษาไหม
รู้จักค่ะ
พละแปลว่ากำลัง
ค่ะ
ก็คือเราพอใจกับ กำลัง ร่างกายของเราเราทำได้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น
อืม
สุดท้ายก็คือยถาสารุปสันโดษ ก็คือ เราพอใจกับสิ่งที่มันสมควรที่เราจะได้ กับสิ่งที่เราจะสมควรได้เอาง่าย
เริ่ม get ไหมเริ่ม get ไหม
อืม
หนึ่งก็คือว่าเราต้องคือเราดูศักยภาพเราไง
ๆอืม
แล้วข้อแรกอีกทีนะเขาว่าอะไร
ยถา
ยะถา
ลาภสันโดษ
แล้วสันโดษคือพอใจในลาภที่เราได้มา
อืม
เราก็จะรู้ว่าเราทำอะไรเราจะได้แบบนั้น
ค่ะ
เราขยันแค่ไหนเรามีความรู้ความสามารถเท่าไหนเราทำออกไปมันจะได้ประมาณนั้น
อืม
อืม
ถูกไหมมันมีเหตุปัจจัยที่เข้ามาเงินทุนเท่าไหร่ความสามารถเป็นยังไงกำลังแรงมีหรือเปล่าเรารู้ว่าเราใส่อินพุตเอาไปเท่าไหร่
อืม
เอาพุตมันออกมาประมาณนั้น
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้เราก็จะรู้ว่าอ๋อฉันรู้ว่ากำลังตรงนี้ใส่เข้ามามันจะคืนกลับมา100บาท การที่เราได้100บาทเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ แต่ถ้าเราไม่รู้จักสันโดษเราจะรู้สึกว่าฉันใส่ไปดันไปคาดหวังว่ามันต้องได้เป็นพันเป็นหมื่น
อืม
อืม
ซึ่งเราใส่ไปแค่นี้มันเป็นไปไม่ได้
ใช่
นึกออกป่ะนี่คือความไม่สันโดษละ
นึกออก ค่ะ
อันที่สองก็คือรู้กำลังของตัวเอง
อืม
ใช่ครับ
รู้ว่าเรามีศักยภาพแค่นี้
อืม
ก็เป็นอย่างนี้คือต้องรู้ตามความเป็นจริงไงอย่าไปคิดไปโอ้อวดหรือว่าคิดว่าต้องคิดบวกเสมอว่าฉันจะต้องได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็มันเป็นไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้อะ
ครับ
เราต้องรู้เจียมเนื้อเจียมตัวเข้าใจว่าอ๋อฉันเกิดมาเป็นแบบนี้เนาะฉันทำแบบนี้เนาะ
อืม
ศักยภาพณตอนนี้นะเป็นแบบนี้แล้วดูดิว่ามาเพิ่มได้หรือเปล่าก็ว่ากันไป
ครับ
อย่าไปเวอร์อย่าไปทำตัวเวอร์วังมันก็จะเกิดพอคนไม่สันโดษมันก็จะเริ่มแบบเคยเห็นไหมพวกที่แบบทำตัวเปลือกนอกดูดีอะ แต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เป็นหนี้เป็นสินบ้าบอคอแตกไปหมดแต่ตัวเองทำตัวเหมือนแบบเป็นไฮโซอ่ะ
อืม
อืม
นี่คือความไม่สันโดษมันเป็นตัวอันที่สาม
อืม ยถาสารุปสันโดษก็คือเรา พอใจกับสิ่งที่มันสมควรที่เราจะได้อะเราทำอะไรแล้วมันเออเราควรได้อะสมควรที่จะได้อะ
มันสมควรน่ะ มันสมควรได้งั้นแต่ต้องพอใจนะ
ต้องพอใจด้วย
อย่าไม่พอใจ โอเคไหม
อืม
อ่ะต่อ
ก็มันก็จะมีลักษณะของคนที่เป็นลักษณะของนิสัยของเขาสันดานของเขาคือคนสันโดษ
ขออนุญาตแทรกนิดนึง
อ่ะ
ขอโทษมันจะมีลักษณะอยู่2ประการที่พระพุทธองค์บอกว่าอันเนี้ย ห้ามสันโดษ
อืม
มีอะไรบ้าง
อ่ะมีผมไม่ได้ดูไว้ไง
นี่อันยังไงนะคือนิสัยแบบนี้ห้ามสันโดษ
<laughs> พี่มาแบบ
เอาใหม่ สันโดษเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เออ
ค่ะ
เราควรจะแบบพอใจเข้าใจรู้ศักยภาพของตัวเอง
เออ เออ อืม
รู้จักพอ แต่มันมีอยู่2อย่างที่พระเจ้าบอกห้ามพอ
ค่ะ
ห้ามอย่าคิดว่าพอแล้ว
อืม
คือ 1คือการทำความเพียร
อืม
อืม
อ๋อ
2คือการทำความดีทำกุศล อย่าพอ
อืม
อืม
ต้องรู้สึกไม่พอทำไปอีก
ไปทำไปตลอดเลยทำไปเรื่อย
นะ ภาษาบ้านๆก็คือว่าเวลาทำอะไรดีๆอย่ารู้สึกว่าพอแล้ว <laughs> ทำความดีต่อไปอันที่2ขยันความเพียรพยายามทำอะไรก็แล้วแต่อย่าพอพยายามต่อไป
ๆอืม อืม
โทษต่อ
ครับก็ลักษณะของคนที่มีความสันโดษนะครับ ก็คือหนึ่งล่ะเขาเวลาเขาจะเลี้ยงชีวิตของเขาเขาจะเลี้ยงชีวิตด้วยความเพียร ความเพียรอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกด้วยปัญญาด้วย นะครับ
อันนี้สำคัญโคตรโคตรโคตรเราคุยอยู่เสมอใช่ป่ะเราคุยกับน้องๆหลายคนว่าอย่ามาคิดนะว่าขยันอย่างเดียวฉันขยันเป็นหัวขวิดๆไปวันๆแล้วจะประสบความสำเร็จอ่ะ
ครับ อืม
มันไม่ใช่นะ
อืมอืม
เพราะนั้นหนึ่งเลยตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าค้านก่อนเลยว่าคำว่าสันโดษจะเป็นคนขยัน
อืม
สันโดษจะไม่ขี้เกียจ
ครับ
เพราะเรารู้ศักยภาพเราดีแล้วเราลงมือทำ
คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งตรงข้ามกันคำว่าสันโดษกับคำว่าเกียจค้าน
ขี้เกียจอ่ะจะตรงข้ามกัน
ตรงข้ามกัน
เพราะนั้นถ้าสันโดษเราจะขยันแต่ขยันไม่ใช่ขยันถึกๆไปวันๆต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่เราทำอยู่เรากำลังขวิดๆไปอยู่เนี่ยมันใช่ไหมเป็นยังไงดีขึ้นได้มากหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่ ใช่ อืม ต้องพิจารณา
คือขยันแบบมีปัญญา
อ่า
โอเคไหม
ครับ
อืม
ข้อที่สองก็คือไม่อยากได้ของผู้อื่น คือ คือต้องของสิ่งคือเราต้องไม่มีจิตโลภอ่ะอยากได้ของคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่ของของเราอ่ะเราไม่ควรคิดที่อยากจะได้ของเขา
มันคือใน3ข้อตะกี้นี่แหละพอเรารู้ว่าศักยภาพเรามีแค่ไหนเรามีต้นทุนแค่ไหนเราเป็นคนยังไงเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราสมควรจะได้คือแค่นี้
อืม
อืม
อะไรที่มันเกินไปเราก็ไม่สมควรได้เรามีเงินเดือนล้านหนึ่งเอ้ยไม่โทษมีเงินเดือนแค่10,000 บาทเราต้องการลดราคา10ล้าน20ล้าน ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ละ
อืม
เรากำลังอยากได้ในสิ่งที่เราไม่สมควร ถูกไหม
ค่ะ
อ่า
เมื่อเราหามาได้สมมติหาเงินใช่ไหมเมื่อเราหามาได้เราใช้แล้วนะครับหรือซื้อของแล้วเรียบร้อยแล้ว เราไม่ควรที่จะติดแล้วเป็นทาสของสิ่งนั้น
อืม
เห็นไหม
อืม
อันเนี้ยชัดเจนง่ายๆเราแบบไม่ใช่ว่าได้แล้วมีแล้วหรือยังไม่มีก็ตามอ่ะแล้วเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นเพราะนั้นคือความไม่สันโดษไม่รู้จักพอไม่รู้จักว่าศักยภาพตัวเองมีแค่ไหนอืม
อืม แล้วพอเมื่อไม่ได้ก็เกิดแบบกระวนกระวายใจฟุ้งซ่าน
อืม
นะครับแต่อย่าเอาความฟุ้งซ่านในตัวนั้นมาเป็นการครอบงำจิตของเราให้ มันมันเสื่อมอะเอาง่ายๆ
อืม อ่าใช่ไหมอยากได้อะไรอยากได้ใครอย่างเงี้ยอย่าฟุ้งซ่าน
อยากได้ใครด้วย
เอออยากได้ใครอย่าฟุ้งซ่านอย่าไปทำตัวให้มันเป็น
เออ เออ
เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งเลยคือไม่รู้ไปไม่ประเมินตัวเองไงว่าตัวเองเป็นยังไงทำอะไรแล้วควรได้แค่ไหน
อันนี้พี่ไม่ได้พูดส่อเสียดใส่เขาใช่ไหม
ไม่รู้พูดลอยๆ <laughs> พูดลอย
อยากรับไป
เออคืออย่าไปคิดว่าแบบฉันต้องได้อย่างงู้นได้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็หาทางอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะให้มันได้มาเนี่ยอันนี้ไม่ถูก
อืม
อืม
อืม แล้วก็ ไม่เอาของที่เราหามาได้เนี่ยไปโอ้อวดไปข่มคนอื่นว่าเฮ้ย <laughs> ฉันหามาได้แบบด้วยกำลังของตัวเองหรืออะไรประมาณเนี้ยไปข่มเขาอ่ะ
อืม อืม
โชว์รวยอ่ะ
อืม
อืม
อ่าประมาณนั้น
บางทีมันเกิดจากนอกจากโชว์แล้วนี่โชว์บุญด้วยนะ
อืมอืม
โชว์แบบฉันทำบุญเยอะ
เออ
อืม
ทำบุญใหญ่นี่ไปสร้างพระมานี่กูทำบุญนะโชว์ต้องเขียนชื่อไว้ตัวเป้งๆเลยใหญ่ๆเลยว่านี่แบบนายอัครพล
อ๋อ ฮะ
<laughs> ทำสร้างพระขึ้นมาเงี้ยใหญ่โตเที่ยวแบบโอ้โหประกาศให้ชาวโลกเขารู้อะไรอย่างเงี้ยคือบอกได้บอกด้วยความสบายใจ ต่างกันนะต่างกันที่ว่าเราโพสต์บอกว่าด้วยความสบายใจแล้วให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันอย่างเงี้ยโอเค
อืมอืม
แต่ถ้าไปโอ้อวดแล้วก็แบบว่ายึดเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวกูของกูว่ากูเป็นคนทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่งาม
อืม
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 ครับแล้วก็หาความสุขจากสิ่งที่เป็นของตนอันนี้เป็นเรื่องดีแล้วนะมันจะสามารถทำให้เรามีความสุขกับสิ่งการใช้ชีวิต กับความที่มันเหมาะกับฐานะของตน
อืม
เข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
อืม
อย่างเวลาแอมใช้ของปลอมอ่ะ แอมก็มีความสุขกับการใช้ของปลอมโอเคป่ะ
เดี๋ยว ใช่มีความสุข
ก็โอเคไง
พี่
ก็โอเคไง
เขานั่งเฉยๆเขาก็
อ้าว
จบแล้ว
โดนอ่ะ
สปอนเซอร์ไม่เข้าแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่จะบอกว่าตอนใช้ของปลอมเราก็มีความสุขในของปลอม
อ่า
เวลาเราใช้ของแท้เวลาเรามีปัญญาเราใช้ของแท้เราก็มีความสุขกับของแท้
ก็มีความสุข ก็มีความสุขเออ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามในสิ่งที่เรามีอยู่เราก็ต้องพอใจแล้วก็มีความสุขกับมัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคือเรามีผู้หญิงคนไหนอยู่ในชีวิตเราก็ต้องพอใจในที่เรามีอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบไม่รู้จักพออ่ะ
อืม
อื
มันก็จะไม่โอ
ม
ผ่านท้องกัน
เคไง
อืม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 
อ่า
ต่อไปก็คือมีความภูมิใจในผลงานที่ตัวเองทำสำเร็จแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็จะเหมือนเขาก็จะมีความหวังแบบว่ารอคอยความสำเร็จ
อืม
อ่า
นะครับเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาทำไง
ค่ะ
อันนี้คือเขาไม่ได้แบบว่าไปยืมคนอื่นมาทำดิแต่
อืม
อ่า
เขาภูมิใจตรงที่ว่ากูได้ลงมือทำเอง
อืม
อันนี้คือความภูมิใจในจิตเขา
นั่นแหละ มันต่างกันกับว่าบางทีใครยื่นมือมาช่วยหรือใครทำให้
อืม
เราก็จะแบบกลิ่มๆว่าเอ้ยฉันไม่ต้องทำเองแล้วให้คนอื่นทำก็ได้
อ่า
อืม
แต่มันจะต่างกันเยอะเลยกับสิ่งที่เราลงมือทำเองจะยากลำบากอาจจะไม่ได้ดี perfect อะไรมากแต่นี่คือสิ่งที่เราทำเองใช่ไหมอย่างรายการเราเนี่ยก็จะเห็นว่าไลฟ์ต่างๆอะไรก็ตามบางทีคนก็จะแบบไม่ชัดบ้างเสียงไม่ดีบ้างอะไรบ้างทำไม
อืม
อืม
เป็นอย่างงู้นจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ลองนึกกลับมาอีกทีนี่คือสิ่งที่เต่าทำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเต่าก็จะภูมิใจในสิ่งที่เต่าเป็นคนทำอ่ะ
อืม ใช่
สิ่งที่ออกไปทั้งหมดเนี่ยก็เนี่ยคือเต่าทำอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะยังไงก็ตามคุณภาพมันยังไงก็ตามเนี่ยมันรู้ตัวในเรื่องมันเป็นคนทำ
ดีมากอืม
แต่ถ้าสมมติเต่าไป โกงเลยการให้คนอื่นทำอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะกลิ่มๆว่าไม่มีใครว่าไว้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็โดนเหมือนกัน
อืมอืม
นึกออกไหมแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขาทำ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันดีอยู่แล้วนี่อืม อืมข้อต่อไปก็คือเราคนที่มีความสันโดษข้อนี้ก็จะมีแบบว่ามีความรักแล้วก็ รักในงานในหน้าที่ของตัวเองแล้วก็
อืม
มุ่ง หน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอ่ะให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งยิ่งขึ้น
อืม อืม หรือเขาก็จะไม่หยุดอ่ะเขาจะรู้สึกว่านี่เราเขาภูมิใจละเขาทำนี่คือสิ่งที่เขาทำเองแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า
ครับ อืม
มันเหมือนกับใจมันไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอ่ะใช่ไหมเขาก็จะอยากพัฒนาอยากให้มันดีต่ออะไรเงี้ยมันคือ ฉันทาวิยะจิตตะมันก็จะจิตตะมันก็จะอยู่กับมันโฟกัสอยู่กับมันเรื่อยๆใช่ไหม
อืม อืม อ่ะ ก็พูดต่อไปใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีเรื่องของที่มันเป็นเขาเรียกว่าข้อขัดแย้งกับคำว่าสันโดษนะเขาเรียกว่าปฏิปักษ์
อืม ตะกี้เนี้ยก็คือลักษณะของความเป็นสันโดษที่ดีไม่ดีต้องเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อืมอืม
ทันไหมเนี่ยเยอะไปไหม
เยอะไหมแอมเข้าใจเนาะ
ก็เรื่อยๆเข้าใจเรื่อยๆใช่
อ่า
อ่าอ่า
ใช่
อย่าเพิ่งหลับนะ
ยัง
อืมอ่ะอันนี้งานหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่คนไม่สันโดษแล้วกัน
<laughs>
ค่ะ
อืม
จะเป็นยังไงบ้างหรืออุปสรรคที่ทำให้แบบเราเป็นคนไม่สันโดษอ่ะ
อืม ข้อหนึ่งก็จะคือเขาก็จะมีจิตคิดอยากจะเบียดเบียนคนอื่นอยู่เรื่อย
อืม
อยากจะได้ของคนอื่นอยู่เรื่อยอันนี้คนนี้จิตเขาจะคิดไปตลอด
อยากขี้โกงคนอื่นอยากได้มาโดยที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรไ
เออที่โกง
อื
ม่ต้องพยายามอะไร
อืม
มอืม
อย่างเงี้ยเออ
อืมพอเขาทำไปแล้วเนี่ยเขาก็ อ่า คือการทำทุจริตอ่ะไอ้ข้อเนี้ยนะคือทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะพอทำไปแล้วอยากได้ เขาอยากได้นะแต่เขาไม่อยากทำ เพราะเขาไม่ลงมือทำเขาจะแบบอยากได้เฉยไง แต่ขี้เกียจอ่ะอะไรเงี้ยขี้เกียจ
ขี้เกียจไงขี้เกียจไง ขี้เกียจไงหาทางลัดอ่ะหาทางลัดขี้โกงอ่ะขี้โกงไงก็ได้ให้มันได้มา
อ่าครับ
อืม
แล้วก็บอกชาวบ้านได้ว่าได้มาแล้วแต่จริงๆตัวเองไม่ได้ทำ
อืม
อืม
ข้อที่สามก็คือการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย
อืม
ใช้เงินไม่เป็น อ่ะ
โชว์ไงโชว์รวยโชว์รวยว่าโชว์ว่ามีโชว์ว่าเป็นโชว์ว่าบุญเยอะก็มีเหมือนกันโชว์ของก็มีเหมือนกันบางทีแบบโชว์ว่าฉันใช้แบรนด์เนมแต่จริงๆแล้วเป็นหนี้อย่างเงี้ย
โชว์ อืม อืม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 
อืม
นี่ก็ไม่โอเค
แล้วก็ละวางงานละเลยงานไม่เอาใจใส่งาน
เพราะว่าอยากได้ทางลัดไง
ใช่
พอไม่สันโดษแล้วอยากได้ทางลัดอยากได้เร็วโดยเองไม่ต้องทำขี้เกียจไม่ต้องทำ
อืม อืม อืม
รอดูดิว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง
อ่า
ใครจะแบบมีฟ้าประทานลงมาได้อย่างเงี้ย
ต่อไปก็จะเกียจค้านแหละพอเกียจค้านปุ๊บก็มันจะมีอาการที่แบบว่าเฉยชาจะทำอะไรก็ไม่มีความกระปี้กระเป๋า
อืมเคยเห็นอาการของคนเป็นเพนกวินยามเช้าป่ะ
นะฮะ
จริง
จะเป็นยังไงนะ
เดินเป็นเพนกวิน
อ๋อเหรอ
ยามเช้าอย่างเงี้ย
นะครับข้อสุดท้ายก็คือเขาก็จะมีความแบบเดือดร้อน ใจของเขา
อืม
มันไม่ได้ดั่งใจเขาเลย ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ลงมือทำ
อืม
เนี่ยเขาไม่มีความภูมิใจในตัวเองเลย
เห็นไหมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นผลออกมาแล้วว่าสังเกตมาที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยกับ
อืม
อืม
ลองนึกถึงหน้าคนคนหนึ่งไว้ในใจแล้วก็จะเห็นว่าทำไมมันมีความขุ่นมัวหรือว่ามีสิ่งที่มันรู้สึกไม่ดีไม่ดี negative ในใจตลอดเวลา
อือฮึ
เพราะมันไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองรอรอไม่ได้วะ
อืม
อือฮึ
ได้ก็ไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้ลงมือทำเองไม่เห็นปัญหาเอง มีแต่ความขุ่นมัวตลอดเวลา
อือฮึ
ไหวไหมพี่
อืม อร่อยอ่ะ นานๆครั้งได้กินไง
อ่าเมนูใหม่นะคะพี่โป้ง confirm แล้วว่าอร่อย
เอ้า อืม
แล้วก็นะครับเรื่องสันโดษเนี่ยเขาก็จะพูดในเชิงของ โลกโลกิยะแล้วกันประมาณว่าความสันโดษเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับปัจจัยสี่
อืม
อ่ามีอะไรบ้างนะปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่ที่เราใช้ในชีวิต
ใช่ครับมีสี่อย่าง
อืมอ่ะ
อาหาร
อ่า
อือฮึ
ยา
อ่า
อืม
เครื่องนุ่มห่ม
อ่า
อืม
อากาศเหรอ <laughs> อะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
<laughs>
อ๋อที่พักอาศัย
เออโอเคไหม
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะคือสิ่งนี้มันจะเป็นการที่สันโดษเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของของเราจะรู้จักของที่ของใช้จำเป็นกับสินค้าฟุ่มเฟือย
อืม
บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะคือไม่มีก็ไม่ตายอ่ะ
อืม
อาจจะมีประดับบารมีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยตามกิเลสของมนุษย์อะเนาะแต่จะรู้ว่าสิ่งที่มีค่าเราจะแยกแยะออกไงว่าก่อนที่เราจะมีของฟุ่มเฟือยเนี่ยเราควรจะมีของที่จำเป็นก่อนไหม
อืม
ของจำเป็นยังไม่มีเลยด้านจะไปมีของฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยก็คือความไม่สันโดษ
ครับ
อืม
ใช่ไหมอืม
แล้วก็ความสันโดษเนี่ยมันก็อยู่ในมงคล38ประการ
เออ
ข้อที่24
นั่นก็คือ
ก็คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่พอมีพอตามยถาที่เราพูดไปยถาพระลาภสันโดษยถาพระสันโดษแล้วก็ยถาสารุปสันโดษนะครับ
อืม
เราได้อะไรก็พอใจในสิ่งที่เราได้เพราะเราทำด้วยตัวเอง
อืม
นะครับเราสมควรที่ใช้พละกำลังของเราเราทำเองเนี่ยเราก็ภูมิใจในตัวเราแล้วก็เราสมควรที่จะได้สิ่งนั้นเพราะเราเป็นคนลงมือทำ
อืมนั้นที่เราบอกว่าอยากต้องการชีวิตดีชีวิตเป็นมงคลได้รับพรเนี่ยมันมีมงคล38อยู่
นะครับ อืม ครับ
นี่คือหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
การใช้ชีวิตแบบสันโดษเป็นมงคลของชีวิต
อ๋อ
ข้อที่24 ครับ
อืม
ย้ำครับ
อ่ะ
อ่ะของผมหมดละอ่ะพี่บีมีเสริมไหม
หนักไปไหม อ่ะเอาประมาณนี้คือเอาง่ายๆนี่เราพูดเยอะหรือพูดน้อยเนี่ยไม่รู้ไง
อ่า ก็พอดีแหละครับไม่เยอะไป
เออกำลังดีทัน
อ่า
ไม่เยอะไป
ค่ะทัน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 
ทันนะทันนะก็คือจริงๆแล้วง่ายๆเนี่ยคนเราอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากจริงๆชีวิตเราไม่ได้มีความซับซ้อนนะชีวิตเราก็อยู่เป็นปกตินั่นแหละแต่เราอ่ะชอบสร้างกำแพงของตัวเองขึ้นมา
อืมอืมอืม
เออชอบสร้างมาจากความขี้เกียจ
อืม
ความคิดบวกคิดลบอะไรเงี้ยไม่เห็นคุณค่าของเวลา การที่เรามี comfort zone อะไรก็ตามเนี่ยสร้างขึ้นมาทำให้ชีวิตเรา ยากเดินยากโดยไม่มีเหตุผลน่ะ เราแค่อย่าไปสร้างมันขึ้นมาไม่ได้บอกให้ทำลายด้วยซ้ำแค่บอกอย่าสร้างมันขึ้นมา
อืม
ก็จบ พอมันไม่มีกำแพงแล้วเราก็สามารถเดินได้แม้เราก็จะรู้ว่าการที่ใช้แบบสันโดษเนี่ยมันมีข้อดียังไง อยากให้ทุกคนเข้าใจถึงคำว่าสันโดษ เนาะจริงๆมันดูเป็นคำที่ง่ายๆมากเลยแต่จริงๆแล้วมันคือเป็นการบอกว่าสำเนียกตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นใครมีดียังไง
ครับ อืม
ทำอะไรได้บ้าง
อืม
พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นใครทำอะไรได้บ้างมีศักยภาพยังไงได้บ้างเราก็ลงมือทำ
ครับ
ลงมือทำไปแค่นั้นแหละ ทุกอย่างมันโอเคแต่คนชอบสร้างกำแพงนะหนึ่งสร้างกำแพงบ้าบอคอแตกแต่เสร็จแล้วเวลาลงมือทำก็มีสารพัดข้ออ้างบ้าบอคอแตกเต็มไปหมด
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมเราก็ไม่เคยสำเนียกตัวเองเลยว่าฉันเป็นใคร
ครับ
อืม
รู้ตัวก็ไม่รู้ตัวรู้ศักยภาพตัวเองก็ไม่รู้
ครับ
ไม่ทำอะไรสักอย่างคอยแต่บ่นนินทาชาวบ้านไปวันๆน้องเงี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไอ้กำแพงเจ็ดกำแพงของพี่บีเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นเขาเรียกว่า ปัญหาโลกโลกที่ทุกคนประสบอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำปัญหาทั้งเจ็ดข้อเนี้ยให้มันทุเลาเบาบางลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ
ค่ะ เบาลงเออให้มันผ่านไปได้ง่ายขึ้นไหม
ใช่ผมเชื่อว่าทุกคนมีอย่างที่พี่บีบอกนะพี่บีก็เป็นทุกคนก็เป็นแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเบาบางเอาง่าย
อะไรอย่างงี้ อืม ค่ะ อืม
จะได้ถ้ามันกำแพงมันเตี้ยๆได้กระโดดข้ามได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ๆใช่มันต้องมีบ้างแหละ
ถ้ากำแพงมันสูงมากมันก็ไม่ไหวไงมันหนามากมันก็ไม่ดีใช่ไหมก็อย่าไปสร้างมันขึ้นมาเยอะแยะ
ใช่ ใช่ อืมอืม
อะไรเงี้ยถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเราก็ต้องมีกำแพงบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อือฮึ
อืม
เพราะนั้นก็คือจะอยากจะบอกไว้ว่าใดๆก็ตามถ้าชีวิตของพวกเรา
ครับ
หรือพวกคุณใครก็ตามแล้วมันไม่ work ในไม่ประสบความสำเร็จในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการงานการเงินการเรียนความรักครอบครัวความอะไรไม่รู้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันเกิดจากการที่เราสร้างกำแพงเราขึ้นมาเองง่ายๆเนี่ยแหละไม่ได้มีอะไรชีวิตมันไม่เคยซับซ้อนนะ
อืม
และอย่าไปโทษดินฟ้าอากาศโทษลมโทษฝนโทษกรรมเก่าโทษสิ่งที่ฟ้าบันดาลโทษสิ่งที่ไม่มีเหตุผล
เราทำให้มันซับซ้อนเอง
เราทำชีวิตที่มันซับซ้อนเองแล้วก็เป็นทุกข์ใช่ไหมแล้วก็ทะเลาะ
อืม
อืม
กันบ้าบอคอแตกเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
อืม อร่อยอ่ะ
ก็ไม่เกิดประโยชน์
ฮะ
อืม
อ่า
ไอ้กำแพงที่ว่าเนี่ยจริงๆมันคือตัณหาทิฏฐิมานะของคนเนี่ยแหละ
มานะ อือฮึ รู้ใช่ไหมตัณหา
เอาทวนก็ได้ทวน
ตัณหาคืออะไรอ่ะ
<laughs> ตัณหาคืออะไร
อยากได้อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากมี
อ่าอยากได้อยากมีค่ะ
ทิฏฐิแปลว่าอะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
อุ้ยคนนี้มีทิฏฐิ ทิฏฐิก็คือความเห็นแหละคือคนมีความคิดเห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือทุกคนมีแหละแต่เราจะมองยังไงให้มันเป็น
อืม
สัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ เราจะมองยังไงให้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็ต้องเลือกเอาว่า
มานะมานะแปลว่า
มานะก็คือการถือตัวถือตน
ฉันเป็นอย่างงู้นนะฉันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
เป็นมหาโป้งนะเว้ย
เฮ้ยเป็นสิ
อย่างเงี้ย
ไอหิมามา
อย่าให้โชว์ของ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
เหล่านี้
<laughs> บ้าเป็นหรือเปล่า
ครั้งหนึ่งจำได้ไหมว่าหลวงพ่อลงกฎมา
ควายดำ
หลวงพ่อลงกฎมาที่ร้าน
ใช่ครับ
ก็มีคนถามว่าการที่อยู่ด้วยกันมันมีปัญหา คนอยู่ด้วยกันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนู่นนี่นั่นน่ะเกิดจากอะไรแล้วแก้ด้วยอะไรก็จะตอบหลวงพ่อท่านตอบว่าเกิดจากตัณหาทิฏฐิมานะของคนนั่นแหละ
อืม สามข้อนี่แหละ
นั่นก็กระจายเป็นเรื่องภาษาบ้านๆให้เข้าใจเป็นกำแพง7ชั้น
อืม อืม
ที่ว่าเหล่านี้นี่เองเนาะ
บทสรุปเลยไหมเนี่ยอืม
แล้วก็ถ้าเราเข้าใจนะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความสันโดษ
ครับ
รับรองว่ากำแพงเหล่านี้จะไม่มี
อืม
ประมาณนี้เนาะ
อ่า
ค่ะ
อยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูง
อืม
เยี่ยม